ณชาริติ 4289 สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านช่อง YouTube แอตทิ ชี้แนะนะครับ วันนี้วันที่ 29 เดือนกรกฎาคม 2568 ขณะนี้เวลาโดยประมาณนะครับ 23 นาฬิกานะครับ ครับ ที่เห็นหน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ คือสรุปเลขวิ่งบนล่างโค้งสุดท้ายนะครับ สรุปเลขวิ่งบนล่างโค้งสุดท้ายสายทหาร อ.สนธิ ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ครับ ก่อนจะไปอธิบายทางตัวเลขนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ ขออนุญาตสดุดีทหารกล้าที่พลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยแผ่นดินไทยของเรานะครับ ให้ดำรงไว้นะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเราก็คงอยู่ไม่ได้นะครับ พวกท่านคือวีรบุรุษสนามรบ ที่อยู่ในหัวใจคนไทยทั้งประเทศนะครับ ตั้งแต่แนวพื้นที่ชายแดนแนวรบ อุบล ศรีเกษ บุรีรัมย์ สุรินทร์ จันทร์ ตราดนะครับ คือท่านคือนักรบวีรบุรุษนักรบสนามรบที่แท้จริงนะครับ ถ้าไม่มีท่านแนวหลังก็อยู่ไม่ได้ครับ ครับ ครับ ขออนุญาตครับ มาดูเลขนะครับ สรุปเลขนะครับ มาดูนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วเหลืออีก 3 วันนะครับ จะทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ เหลืออีก 3 วันนะครับ นี่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายของสายทหาร อ.สนธินะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ บนนะครับ บนวิ่ง 6 กับ 7 นะครับ เน้นที่ 6 กับ 7 นะครับ รอง 3 นะครับ นะครับ ทั้งหมดมีด้วยกัน 10 ชุดนะครับ 10 ชุด เด่น เน้น 5 ชุดนะครับ มีอะไรกันบ้างมาดูนะครับ เน้น 36 67 83 85 87 นะครับ เน้นนะครับ 36 67 83 85 87 ครับ ตัวสำรองตัวกันนะครับ 37 นะครับ 37 61 72 74 81 ครับ ส่วนที่ขีดนะครับ 37 ขีดนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวสำรองจากตัวเน้นนะครับ 37 กับ 72 ครับ 74 81 นะครับ ก็เป็นตัวสำรองนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ ตัวสำรองอาจจะเข้าก็ได้นะครับ ตัวเน้นอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ ก็ให้ท่านวิเคราะห์ดูเอานะครับ ส่วนล่างนะครับ ล่างวิ่ง 4 กับ 7 นะครับ 4 กับ 7 ล่างนี่มี 8 ชุดด้วยกันนะครับ เน้น 4 ชุดนะครับ เน้นที่ 41 67 72 74 นะครับ วิ่งก็ 4 กับ 7 นะครับ ถ้าวิ่งสายรูดก็ใส่ไปนะครับ ก็ตัวกันก็มี 42 63 64 69 นะครับ ทั้งหมดมี 8 ชุดนะครับ ล่างเน้น 4 ชุด ก็บนล่าง ถ้า FC ไม่ตรงกับข้อมูลของ FC นะครับ ก็เอา 4 กับ 7 ไปใส่ก็ได้นะครับ บน 6 กับ 7 นะครับ ก็ไปประกบกับเลขที่ท่านมีอยู่ในใจได้นะครับ คาดว่าบนน่าจะมี 6 กับ 7 นะครับ 6 กับ 7 นะครับ ล่างก็คาดว่า 4 กับ 7 นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ บนล่างจะติด 7 นะครับ มี 7 นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับ ต่อมานะครับ 3 ตัวบนนะครับ ก็มีทั้งหมด 8 ชุดด้วยกันนะครับ ก็มี 436 437 367 483 385 467 487 167 นะครับ นี่ครับ ความเป็นมานะครับ สรุปเลขวิ่งบนล่างโค้งสุดท้ายสายทหารนะครับ สรุปมาแล้วครับ ก็จะแตกต่างกับคลิปเลขวิ่งบนล่างนะครับ บนล่างสายทหารเหมือนกันครับ อันนี้สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ จะมีบ้างจากคลิปที่ 2 จากเลขวิ่งบนล่างสายทหารนะครับ อันนี้สรุปมาให้นะครับ อาจจะไม่เข้าใจนะครับ นี่สรุปมาแล้วนะครับ สายทหารนะครับ ที่ได้มานะครับ แคปเอาไว้นะครับ แคปเอาไว้เลยนะครับ ก็จดตามได้ก็จดนะครับ ไม่ต้องจำนะครับ จำบางทีอาจจะลืมนะครับ จดไว้นะครับ ก็คำเตือนนะครับ เป็นแนวทางชี้แนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เสี่ยงโชคเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็แบ่งปันน้ำใจนะครับ ตามนี้นะครับ ก็อยากจะเข้าติดตามดูนะครับ ช่อง YouTube แอตทิชี้แนะนะครับ เข้ามาได้นะครับ ช่อง YouTube แอตทิชี้แนะนะครับ เบอร์โทรก็มีนะครับ 0873922717 นะครับ นี่ครับ หมายเลขบัญชีแบ่งปันน้ำใจนะครับ 31352177412 ธนชาตครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ FC ที่มีโชคมีชัยได้มาอาจารย์ก็แบ่งครึ่งไปนำไปร่วมที่ FC ได้นำเงินมาให้อเป็นสะพานบุญนำไปซื้อของบริจาคให้กับผู้ประสบภัยนะครับ ที่อพยพจากเขตการปะทะกันไทยกัมพูชานะครับ ก็ได้นำไปบริจาคสามที่ด้วยกันนะครับ ชุดแรกก็เป็นชุดของผู้พันอิ๋วนะครับ ก็ไปจุดศูนย์อพยพจุดแรกนะครับ ชุดที่สองก็เป็นชุดของครอบครัวแม่ครูจันหอมนะครับ และ FC นะครับ ก็ได้นำไปทำที่จุดที่วัดบ้านละเอนะครับ ที่ผู้อพยพลี้ภัยไปอยู่ที่นั้นนะครับ ก็ได้นำไปนะครับ 2 วัน 2 ภารกิจด้วยกันครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ครับ สำหรับเลขของอาจารย์เสือนะครับ กับอาจารย์เสือสายทหารผ่านศึกนะครับ กับครูชายแดนนะครับ ครูพนมนะครับ สงสัยคงจะงวดนี้คงจะผ่านนะครับ เพราะว่ามัวแต่กว่าก็คงจะไปร่วมไปเป็น เขาเรียกอะไรจิตอาสานะครับ ไปเป็นจิตอาสาเกี่ยวกับไปช่วยขนส่งของนะครับ ก็เลยไม่เห็นท่านส่งข้อมูลมาให้นะครับ เลยงวดนี้ก็ขอผ่านไปก่อนนะครับ ครับ ก็มาดูครับสำหรับสมาชิกนะครับที่ติดตามนะครับ ติดตามรวยไม่เลิกนะครับ รวยไม่เลิกนะครับ รวยไม่เลิก 36 ชุดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เป็นงวดที่ 3 นะครับ เข้านะครับ งวดที่ 3 เข้านะครับ ให้เน้นให้วิ่ง 4 เข้านะครับ 4 มาเข้านะครับ ก็เข้า มันเข้าคู่โต๊ดนะครับ เข้า 2 3 2 4 นะครับ 3 2 4 เข้าคู่โต๊ดนะครับ นะครับ มาดูงวดนี้นะครับ งวดนี้ให้ 3 นะครับ วิ่ง 3 3 อะไรก็ได้ มาอะไรก็ได้มีเฮนะครับ นี่ครับ รวยไม่เลิก 36 ชุดบนเต็งโต๊ดนะครับ ยกเว้นเบิ้ลหาบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ งวดนี้อให้ที่ 3 ครับ 3 มาหลักไหนก็ได้ครับ มาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็ได้ครับ เข้าโต๊ดนะครับ มาโต๊ด แต่เต็งนี่ก็ยากนะครับ จับยากเหมือนกัน ทั้งหมดนี้ในสูตรของเขา อ อมาวางหลักให้หมดแล้วครับ ย้ายหลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อยตัวไหนน่าจะเป็นไปได้จับโยกมาแล้วครับ ทั้งหมด ตัวเน้นที่ให้ มานะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน ทั้งหมด 10 ชุดด้วยกันนะครับนี่ครับที่วงกลมเห็นนะครับ ไม่อ่านนะครับ นี่ครับนี่ครับ น่าจะเห็นนะครับ อ้าวอ่านก็ได้เผื่อจะไม่เห็นภาพอาจจะ เขียนไม่ชัดนะครับ ตัวเน้นนะครับมี 183 367 983 437 136 385 436 8 387 683 และ 372 นะครับ ทั้งหมดตัวเน้น 10 ชุดด้วยกันครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนี่เข้าตรงชุดแรกเลยนะครับงวดที่แล้ว2 2 3 4นะครับ แต่มันมาออก 2 3 4มันมาออก3 3 2 4นะครับนะครับ ชุดแรกงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ระวังนะครับ ระวังตรงมุม ระวังตรงหัวมุมกับท้ายมุมนะครับ ครับนี่นะครับ183กับ372นะครับ ระวัง ครับสำหรับตัวที่ขีดนะครับ คือตัวไม่เอานะครับส่วนเลขคี่นะครับ3ตัวคี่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 นะครับ ไม่เอานะตัด ถ้าใครชอบก็จัดไปนะครับตามไปนะครับ ไม่ต้องตามออกก็ได้นะครับ ทั้งหมด36ชุดนี้มาแน่นะครับ ถ้า3มายกเว้นเบิ้ลหาบนะครับ นี่เป็นชุดที่2แล้วนะชุดที่4แล้วนะครับ ดูที่ชุดที่4จะเข้าไหมงวดชุดที่3เข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปนี่เป็นชุดที่4นะครับ สำหรับ FC ที่ขอมานะครับบอกอาจารย์ขอเลข รวยไม่เลิกด้วยครับ36ชุดจะเอามาเล่นครับ ก็ ทางออกนะครับ ทางออกที่ดีก็2ตัวอั้น2ตัวอั้นก็หันมาเล่น3ตัวครับเล่นโต๊ดดีกว่านะครับ2ตัวถูกมาก็จ่ายครึ่ง ถ้าไม่ชอบก็เล่น3ตัวเต็งโต๊ดนะครับ ก็น่าจะเล่นโต๊ดดีกว่านะครับโต๊ดเต็งมันเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ก็จับยากนะครับ3ตัวตรงนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าโต๊ดนะครับ ก็ ให้ สมาชิก FC ไปทำการบ้านดูนะครับนี่ครับนี่ครับ ชุดของเขานะครับนี่ครับ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับ ครับ นี่ครับ36ชุดนะครับ ตัวที่ขีดนี่คือ อคาดว่า3ตัวนี้ไม่น่าจะมาคี่นะครับ3ตัวทั้งหมดไม่น่าจะมาคี่มันน่าจะมีคี่คู่นะครับ มันจะน่าจะมีคี่คู่ผสมกันนะครับ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยมันน่าจะมีคี่มีคู่นะครับ จะมาคี่คี่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ อาจารย์ก็ถ้า ที่กาออกไปไม่ตรงกับข้อมูลของ FC ก็จัดไปนะครับ ไม่ต้องตามก็ได้ครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มันเป็นแนวทางนะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ครับ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับสปป.ลาวมิตรรักแฟนเพลงนะครับ โอ้โห วันศุกร์ก็เข้าสองตัว 49 เข้าโต๊ดนะครับ วันศุกร์ วันจันทร์ก็มานะครับ วันจันทร์ก็มาบนนะครับ 8228 ก็ได้เฮนะครับ โอ้ เดินดีนะครับ สปป.ลาว แต่ก็ไม่ค่อยเห็นมีใครทักทายมานะครับ ก็โชคดีคนเดียวนะครับ โชคดีคนเดียวเจ๊หมิวนะครับ เจ๊หมิวคอนถมนะโชคดีครับ หันมาเล่นลาวดีกว่าเจ๊หมิว หวยไทยมันนานนะครับ 16 วันครั้งหนึ่ง ครับ สำหรับมิตรรักแฟนเพลงที่ชอบสปป.ลาวนะครับ ทักทายกันมาได้นะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับ 087 392 2717 นะครับ ไม่เสียสตังค์นะครับ นะครับ เข้ามาได้นะครับ ทักทายกันนะครับ นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าว่าเป็นผลงานที่ดีมีโชคมีชัยกันนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจแบ่งปันให้กับสมาชิกมีโชคมีชัยกันนะครับ คิดว่าถ้าดวงสมพงษ์กันแล้วซื้ออะไรก็ถูกนะครับ ตอนนี้ดวงของท่านอาจจะถูกบ้างผิดบ้าง ก็สักวันมันดวงของเราก็ต้องมีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีตลอดไปนะครับ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้สมาชิก FC ทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรง โชคดีมีชัยตลอดไป สวัสดีครับ